สวัสดีครับน้องๆ จากบทเรียนที่ผ่านมามีการทดลองมากมายนะครับ อาจารย์ได้แสดงให้เห็นถึงการทดลองต่างๆ อย่างเช่นการนำหลอดไปถูกับผ้า เพื่อให้เห็นประจุบวกและลบนะครับ และยังมีการทดลองอะไรอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวพี่เติ้ลจะพาไปดูกัน ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์ได้สอนพวกเราไปเกี่ยวกับสนามไฟฟ้ามีหลายส่วนที่เราต้องพูดถึงตั้งแต่เรื่องของประจุไฟฟ้า แรงระหว่างประจุนะคะ จนมาถึงเรื่องของสนามไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็อาจารย์พูดการทดลองให้พวกเราฟังหลายการทดลองนะคะ แต่วันนี้เรามาดูการทดลองอื่นๆกันเพิ่มเนาะว่ามีการทดลองอะไรอีกบ้างที่เราสามารถกลับไปทำเล่นๆที่บ้านกันได้นะคะมาดูการทดลองแรกเลยค่ะ จำได้ไหมคะอาจารย์ใช้ผ้าถูกระหลอดใช่ไหมคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะเป็นตัวทดสอบนะจะสังเกตว่าขณะที่หลอดไปถูกับผ้าเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนประจุกันใช่ไหมคะพอเอามาใกล้ๆนิ้วมือก็เห็นว่าหลอดเนี่ยมันเคลื่อนที่เข้าหามือนะคะพออาจารย์เคลื่อนที่มือไปรอบๆนะคะเป็นวงรอบหลอดก็ยังมีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอันนี้คือการทดลองง่ายที่สุดอุปกรณ์ก็ง่ายที่สุดเพราะว่าเราใช้เพียงหลอดผ้าแล้วก็มือของเราแล้วก็หาอุปกรณ์ที่มาลองให้มันสูงขึ้นเช่นขวดน้ำเป็นต้นนะคะอันนี้คือการทดลองที่ง่ายๆอาจารย์ยังมีการทดลองง่ายๆอีกการทดลองหนึ่งนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะทำตามได้ลองเอาลูกโป่งค่ะเอาลูกโป่งมาสัก2ลูกนะคะเอามาถูที่ผมของเราก็ได้ค่ะถูไปเรื่อยๆนะคะพอเราถูไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่ามันจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าสถิตขึ้นมาได้ค่ะ เมื่อเกิดสนามไฟฟ้าสถิตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราทำไงคะเราก็มาทดสอบสิคะว่า ถ้าใช้ลูกโป่ง2ลูกแสดงว่าลูกโป่งทั้ง2ลูกเนี่ยทำการแลกเปลี่ยนประจุกับผมของเราใช่ไหมคะเมื่อแลกเปลี่ยนประจุไปแล้วถ้าเอาลูกโป่ง2ลูกเนี่ยมาวางใกล้ๆกันจะเกิดอะไรขึ้นตอบคำถามได้ไหมคะ อาจารย์คิดว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบแต่ถ้าใครยังไม่ได้คำตอบลองไปทำการทดลองดูนะคะ นะถ้าเราทำการทดลองเราจะพบว่าลูกโป่งทั้งสองนี้จะทำอะไรกันคะเกิดแรงผลักกันค่ะเนาะถ้าเกิดแรงผลักก็ลูกโป่งก็จะเคลื่อนที่ออกจากกันนั่นเองนะการทดลองที่3ค่ะการทดลองที่3นี่ก็ง่ายเช่นกันค่ะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีแผ่นใสนะคะอาจจะเป็นปกหนังสือของเราก็ได้ค่ะหรือเป็นที่เก็บกระดาษ A4 ของเราก็ได้ค่ะดึงออกมาก่อนนะคะนะแล้วก็มาทำการทดลองนะคะการทดลองที่ง่ายๆคือถูกับผมของเราอยู่แล้วค่ะนะถ้าไม่มีไม่อยากถูกับผมนะคะก็เอาผ้าหรือกระดาษทิชชู่มาถูก็ได้ค่ะถูไปเป็นระยะทางนะคะเวลาหนึ่งนะคะมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุเราสังเกตได้ไงคะ แผ่นใสของเรามันจะร้อนขึ้นนั่นเองค่ะถ้ามันร้อนขึ้นแล้วแสดงว่า มีการแลกเปลี่ยนประจุเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เอาไปทดสอบค่ะ ตัวที่ทดสอบง่ายที่สุดอาจารย์ให้เอากระดาษชิ้นเล็กๆเตรียมไว้นะคะหรือเศษผมเล็กๆก็ได้ค่ะเอาวางไว้แล้วลองเอาไปวางเอาแผ่นใสไปวางใกล้ๆดูนะคะจะเห็นว่าเป็นไงคะแผ่นใสตัวนี้สามารถดูดกระดาษลอยขึ้นมาได้นั่นเองค่ะอาจารย์เชื่อว่า3การทดลองนี้ใครๆก็ทำได้นะคะลองทำส่งมาให้อาจารย์ดูบ้างก็ดีนะคะนะ การทดลองต่อมาค่ะ ใช้หวีของเรานั่นเองอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีหวีนะคะเอาหวีมาถูกับผมก็หวีผมไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะเหมือนที่เราหวีผมตอนเช้ากันทุกวันนะคะ ถ้าหวีไปเรื่อยๆแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นไงคะ หวีนะคะจะสามารถดึงผมนะคะลอยขึ้นมาได้นั่นเองค่ะแสดงว่าหวีตอนนี้กับผมตอนนี้นะคะมีประจุต่างกันนั่นเอง มันก็จะทำให้ดูดผมลอยขึ้นมานะคะนี้เราก็จะได้ภาพที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะอันนี้เอามาทดสอบกับนะคะเส้นด้ายหรือผมก็จะเห็นว่ามันลอยติดหวีขึ้นมานั่นเองเนี่ยคือการทดลองง่ายๆนะคะ ต่อไปเรามีการทดลองอื่นๆที่ยากขึ้นไหมคะ อาจารย์จะให้การทดลองที่ยากขึ้นไปนิดนึงก็คือว่าดูซิว่าในชีวิตประจำวันเราสามารถหาประจุบวกกับประจุลบได้ที่ไหนบ้าง ง่ายที่สุดเลยค่ะถ่านไฟฉายค่ะถ่านไฟฉายจะมีขั้วบวกและขั้วลบใช่ไหมคะ งั้นแสดงว่าบริเวณที่เป็นขั้วบวกเขาก็จะมีประจุบวกออกมาได้นะคะส่วนที่เป็นท้ายของถ่านไฟฉายก็จะให้ประจุลบออกมานั่นเองค่ะ ในกรณีนี้อาจารย์เอาไปทดสอบกับอะไรดีนะคะอันแรกที่อาจารย์เอาไปทดสอบก็คือว่าเอาไปทดสอบนะคะโดยวางให้ห่างกันแล้วมี บริเวณที่เป็นน้ำหรือเป็นอะไรที่มันสามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะคะเช่นเอาด่างทับทิมมาใส่เนี่ยเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือไอ้เจ้าด่างทับทิมเป็นไงคะจะมีการเคลื่อนที่จากประจุด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเป็นประจุที่ต่างกันมันก็จะโดดกันก็จะเห็นด่างทับทิมที่มันค่อยๆเคลื่อนที่ค่ะเข้าไปหาประจุอีกด้านหนึ่งนั่นเองค่ะอันนี้คือการทดลองง่ายๆอีกอันหนึ่งนะคะ อีก2การทดลองสุดท้ายที่อาจารย์อยากให้เราเห็นก็คือ ป๋องแปงไฟฟ้าค่ะง่ายที่สุดเลยเตรียมเลยคะไม้ตียุงอาจารย์คิดว่าทุกบ้านมีนะคะไม้ตียุงเนี่ยจะมีขั้วบวกหรือขั้วลบถ้าไม่มีไม้ตียุงทำไงคะถ่านไฟฉายได้ค่ะแต่ว่าเอาถ่านไฟฉายที่มีแรงดันสูงนิดนึงอาจจะเป็น9โวลต์นะคะเอามาใช้นะโดยเราจะใช้กระป๋องน้ำอัดลมค่ะเชื่อว่าทุกคนมีนะคะกินน้ำอัดลมเสร็จเก็บกระป๋องไว้สัก2อันนะคะ เอามาเป็น ที่นะตั้งของอุปกรณ์เราเองนะคะหลังจากนั้นหาไม้สักหนึ่งอันอาจจะเป็นไม้ตะเกียบ นะคะสักหนึ่งอันก็ได้เอามาวางแนวนอนค่ะ สุดท้ายทำไงคะ หาฟอยล์นะคะ ฟอยล์ที่เราใช้ห่ออาหารเวลาเราทำอาหารนะคะปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะแล้วก็เอาเชือกนะคะ มัดตรงกลางแล้วก็ผูกเข้ากับคานของตะเกียบของเรานะคะให้อยู่ระหว่างกระป๋อง2อันนะคะถ้าเรา จ่ายกระแสนะคะหรือจ่ายประจุบวกเข้ากระป๋องด้านหนึ่งแล้วก็จ่ายประจุลบเข้ากระป๋องอีกด้านหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะจะเห็นว่าไอ้ลูกกลมๆนะลูกฟอยล์ตัวนี้จะมีการเคลื่อนที่ไปมานะคะดิ้นไปดิ้นมาเราเรียกว่าเป็นป๋องแป่งไฟฟ้านั่นเองนะจะสังเกตว่ามันจะเคลื่อนที่เข้าหาประจุบวกประจุลบตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ นะ การทดลองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนะใช้ฟอยล์นะคะเราจะนำลูกโป่งก็ได้ค่ะนะหลอดหรือพลาสติกก็ได้ค่ะไปถูกับผมนะคะนะตัวที่จะมาทดสอบตอนนี้คือเราใช้ฟอยล์นะคะก็คือเราจะทำเป็น พลาสติกเล็กๆนะคะอาจจะเป็นแก้วน้ำพลาสติกที่เหลือจากเราทานน้ำไปแล้วนะคะเราเอามาคว่ำลงนะคะแล้วก็ใช้เส้นลวดสักหนึ่งเส้นนะคะห้อยจากก้นของ ถ้วยตรงนี้นะคะหย่อนลงไปนะปลายของมันปรับเป็นงอเหมือนรูปตัววีนะคะแล้วก็ห้อยแผ่นฟอยล์ยาวๆนะห้อยครึ่งแบ่งครึ่งเป็นสองข้างนะคะนะอันนี้คือการทดลองง่ายๆทีนี้ถ้าเราเอาแผ่นใสก็ได้ลูกโป่งก็ได้หรือหลอดหรือท่อ PVC ที่เราไปถูเพื่อแลกเปลี่ยนประจุมาแล้วเนี่ยมาวางใกล้ๆเกิดอะไรขึ้นคะ สังเกตดีๆเห็นอะไรไหมคะ แผ่นฟอยล์เป็นไงคะตอนแรกมันจะวางลงเรียบๆนะคะเกิดอะไรคะปลายของแผ่นฟอยล์ค่อยๆแยกออกจากกันนั่นเองเขาค่อยๆแยกออกจากกัน เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นคะ เพราะว่า ประจุนะคะ พระอาที่ถูลูกโป่งที่ถูเขามีประจุนะคะที่เหลือสมมติว่าเขามีประจุเป็นลบเหลือมาแล้วมาวางใกล้ๆฟอยล์ขณะนั้น มีความเป็นกลางทางประจุไฟฟ้ามีทั้งบวกทั้งลบอยู่ในตัวของเขาเอง แต่เมื่อวาง สมมติว่าลูกโป่งหรือแผ่นพลาสติกที่เราแลกเปลี่ยนประจุมาแล้ววางใกล้ๆกับเส้นลวดนะคะ ประจุ บวกก็จะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆกับตัววัสดุที่เราเอามาทดสอบเนาะงั้น ประจุที่เหลือทำไงคะประจุลบที่เหลือก็เลื่อนลงไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะอยู่บริเวณฟอยล์งั้น ปลายของฟอยล์ทั้งสองละข้างตัวนี้ก็จะมีประจุลบทั้งคู่ประจุเหมือนกันอยู่ใกล้กันเป็นไงคะผลักกันเอ๊ะก่อนทดสอบ ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแต่พอเราทำการทดลองนะคะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะอันนี้คือเรื่องของประจุไฟฟ้านั่นเองค่ะ ทุกคนพอทำการทดลองได้ไหมคะ มาทำการทดลองเล่นๆแล้วส่งอาจารย์มาในท้ายแบบฝึกหัดของเรานะคะเราจะได้มาสนทนากันว่าการทดลองต่างๆตัวนี้ เกิดอะไรขึ้นนะคะหรือว่ามีความไม่เข้าใจตรงไหนเราจะได้ discuss กันนะคะอาจารย์รอเจอพวกเราอยู่นะคะ